ตอบในการแฉว่าเราฉันไม่ได้เป็นแฟนกับอินดี้นะอะไรอย่างเงี้ยในฐานะแม่รู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อ ก็เฉยๆเลยค่ะเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะเราก็รู้อยู่อะไรเป็นอะไรเพราะว่าโอปอเนี่ยสนิทกับที่บ้านเพราะว่า
อืม
เขาอะรุ่นใกล้ๆกับแองจี้
ค่ะ
อืม
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่เตรียมอุดมแล้วเพื่อนโอปอบางกลุ่มเนี่ยก็ hang on ไปเที่ยวกับแองจี้แบบคือโลกมันกลมมากเราก็รู้ว่าเขาสนิทกัน
อืม
คุณแม่โอปอก็สนิทกับแม่ปุ้ยค่ะ
แสดงว่าอยู่ในสายตาคุณแม่ตลอด
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันคือหนึ่งโอปอดีอย่างหนึ่งคือเขาเรียกใช้งานง่าย
ค่ะ
เนี่ยเรียกปุ๊บมาปั๊บแอนนาเสืออีกคนหนึ่งเรียกปุ๊บถ้าเขาว่างเขาจะมาทันทีมาทำนู่นทำนี่นี่ก็
ค่ะ
สนิทกับพี่ๆทุกคนในออฟฟิศด้วยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นพัฒนาการของเขาตลอด
อินดี้ยังโสดไหมคะแม่
ไม่บอก
เออ
เขาไม่ให้บอก
เออ
เอออ่ะเข้าเรื่องดีกว่าค่ะทุ่มสามสิบล้านเพื่อต่อสัญญา
ค่ะ
เอ็ม ยู
เออ
โอ้เป็น
MUT จริงไหมคะ
คือไม่เกี่ยวเลยสามสิบล้านตัวเลขมาจากไหนอะไรยังไงไม่ใช่เลย
ในเพจนางงามเขา โอ้โหแชร์กันกระจายเลยค่ะแม่ปุ้ย
เออก็วันนั้นก็งงมากเลยค่ะตื่นมาอยู่เชียงใหม่ด้วยซ้ำตื่นอ้าวมาจากไหนเนี่ยสามสิบล้านไม่ใช่เลยค่ะ
อืม ทุ่มสามสิบล้านเพื่อต่อสัญญาอีกห้าปีค่ะแม่ปุ้ย
ไม่ใช่เลยค่ะไม่ไม่ได้เป็นอะไรตัวเลขมาจากไหนอะไรยังไงไม่รู้
อืม
หรือว่ามากกว่าสามสิบล้าน
ไม่ใช่
ความน่าจะเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะจริงๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะคุณแอนก็น่ารักมากนะคะก็ให้เกียรติพี่ปุ้ยทุกอย่างแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยเออเป็นเรื่องเป็นราวเสร็จแล้วมีการตกลงกันแน่นอนแล้วก็ค่อยแถลงข่าว
ค่ะ
แต่ตอนนี้พูดไปเรื่อยเลยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เออเออเออแสดงว่าสามสิบล้านก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เลยค่ะ
แล้วเรื่องห้าปีล่ะคะแม่
ห้าปีก็ไม่ใช่อีกเออ
เอาแล้วข่าวมาจากไหนคะ
มัน คือยังไม่ได้มีการคุยกันเลยว่าจะกี่ปี
อื
ใช่ไหมคะ
อืม
ม
จะเอ่ออยู่ที่จุดไหนอะไรยังยังไม่ได้คุยกันเลยคุณแอนก็จริงๆก็มีนัดคุยกันเรื่อยอะแต่ว่าสเพเหระนะคะคุณแอนก็ไม่อยู่ไปต่างประเทศเธอก็เดินทางเพราะว่าต้องบอกว่าเอ่อ เอ็ม ยู ในยุคของ เจ เค เอ็น ก็เราก็เห็นกันอยู่แล้วจำนวนเอ่อประเทศสมาชิกที่เป็น เอ็น ดี ก็มากขึ้นและภารกิจของการนำนางงามจักรวาลเนี่ยไปท่องโลกกว้างเพื่อจะ present ความเป็น Empower Women เนี่ยก็เยอะจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายกระแสเดี๋ยวบอกว่าปีนี้แม่ปีสุดท้ายแล้วแม่ไม่ได้ทำต่ออุ้ยแม่ได้อีกห้าปีสรุปมันยังไงกันแน่คะแม่
อืม ก็ สรุปเป็นยังไงว่าเดี๋ยวรอแม่ปุ้ยแถลงข่าว
เร็วๆนี้ไหมคะ
ก็เอ่อเดี๋ยวดูนะคะว่าจะเวลาจบตรงกันที่ตรงไหนค่ะ
อืมอืมอืม
แสดงว่าปีนี้มันจะวะ
เพราะว่าต่างคนต่างก็
มันจะว้าวเลยไหมคะแม่
มันจะว้าวไหมว้าวในแง่ไหนคะว้าวใน
ว้าวแบบว่าตามที่แบบว่า
เออ
เพจ
ก็คือความว้าวไม่ว้าวเนี่ยติดตามเลยเพราะว่าอย่างที่ผ่านที่ตลอดที่ผ่านมาจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนมา ตื่นมาก็ตกใจเพราะในเพจก็บอกว่าแม่ปุ้ยหลุดแล้วไม่ได้ทำ
อืม
อ่า
เราก็เอ้า
ตอนไหนวะ
เออตอนไหนวะนี่ก็เตรียมงานกันไปอย่างที่เห็นนะนะคะเดี๋ยวใจเย็นๆค่ะในเมื่อมันเอ่อเรียบร้อยแล้วสัญญาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยมาบอกกันว่าทำหรือไม่ทำส่วนเอ่อบอกหลุดแล้วหรือบางบอกอู้ทำต่อห้าปีสิบปีอะไรมันก็ยังไม่ได้ไม่ใช่เลยค่ะ
อืม ทำไมถึงมีเวทีอยู่ในมือเยอะจังคะแม่ปุ้ยทำไมถึงอยากทำขนาดนั้นคะแม่
อาจจะ อาจจะเป็นเรื่องที่เวทีต่างชาติก็ให้เกียรติเรานะคะ
ไดเรกมาหาแม่เลยเหรอ
ไดเรกมาค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปรู้จักอะไรส่วนตัวเขาเขาจะไดเรกมาเลยว่าเขาอยากจะขอให้เราเนี่ยถือลิขสิทธิ์เขา แล้วนางงามที่เราส่งไปอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ชื่นชมมากคือทุกคนไปด้วยความเป็นนักสู้ไปแบบทำการบ้านให้เกียรติเวทีเขาทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็เรียกว่าไปสร้างชื่อเสียงร่วมกันค่ะ เขาก็เลย happy ค่ะ
ขออีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะแม่มีน้องนางงามเวทีหนึ่งพูดถึงเวที เอ็มยู เอ็ม ยูที
อ๋อ
อะไรเงี้ยแม่ได้ดูคลิปบ้างไหมคะ
ก็มีลูกน้องเปิดให้ดูเหมือนกันค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะแม่ขออนุญาตถาม
ก็รู้สึกว่าก็ มันก็เป็นทัศนคติเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะซึ่งน้องเขาก็พูดดีก็เป็นแม่แม่ปุ้ยก็เคยบอกแล้วล่ะว่าทุกเวทีดีหมดแหละมันไม่มีเวทีไหนหรอกที่ไม่ดีหรือว่าห่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่เลยแต่ละเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวดอะไรอ่ะแก่นแท้มันดีหมดเพียงแต่ว่าแต่ละเวทีก็เป็นคนละเรื่องละราวกันคนละบริบทกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ชื่นชมหมดค่ะ
อืมอืมพอละ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะพฤศจิกาจะไปคว้ามงสาม
เออ
ยังไงบ้างคะแม่จะเรียน
ก็จะไปลุยกันที่เม็กซิโกมงสามจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่คนเราก็ต้องทำในสิ่งที่อยู่ในมือเราเนี่ยให้ดีที่สุด
อืม
วันหนึ่งเราจะไม่เสียใจเลยว่าเฮ้ยน่าจะทำให้มันดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เลยทุกปีที่ผ่านมา TPN ภูมิใจกับผลงานที่สุดเพราะว่าทั่วโลกเขารู้จักไทยแลนด์รู้จักสายสะพายไทยแลนด์รู้จักเราเพราะสิ่งที่เราทำก็อยากจะฝากกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะว่าอาจจะท้อแท้อาจจะเหนื่อยในสิ่งที่ทำอะไรก็ตามเนี่ยจำไว้เลยค่ะใช้สูตรนี้เลยว่าทำสิ่งที่มีอยู่ในมือของเราให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่เสียใจเลยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เรื่องนี้ไม่ถามไม่ได้ค่ะ
นะ
สัญญาห้าคนปีนี้ไม่เป็นอาถรรพ์ใช่ไหมคะ
ก็จริงๆเรียกอาถรรพ์ก็ไม่เป็นนะก็โอเค น่ารักทุกคนทุกคนก็มีการเร่งด้วยว่าเมื่อไหร่แม่ปุ้ยจะว่างจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักค่ะทุกคนก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีรู้กฎกติกาดีค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
ขออินเสิร์ต จริงๆคือ